รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ใหม่ต้องลอง ซอสกะปิกุ้งเคยแท้รอยไทย ใส่ปุ๊บรอยปั๊บ
วันนี้นะคะฝันพาทุกคนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่แบบวู้ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะฝันอยู่ที่ยอดเขารามโรมนะคะที่นี่ธรรมชาติสุดๆค่ะคือแบบโหอุณหภูมิก็ดีเย็นสบายด้วยนะคะแล้วก็ดูวิวข้างหน้านี่สิ โอ้โห
สำหรับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนั้น ท่านก็มาริเริ่มในการสร้างปูชนียวัตถุสำคัญสุดท้ายในชีวิตของท่านนั่นก็คือองค์พระศรีอริยเมตไตรพระพุทธรูปปางประทับยืนทรงบาท ที่สูงใหญ่และศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฝันในรายการปักหมุด Journey นะคะสายวันอาทิตย์แบบนี้มีนัดกันวันนี้นะคะฝันพาทุกคนมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่แบบวู้ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะฝันอยู่ที่ยอดเขารามโรมนะคะที่นี่ธรรมชาติสุดๆค่ะคือแบบโห อุณหภูมิก็ดีเย็นสบายด้วยนะคะแล้วก็ดูวิวข้างหน้านี่สิ มันสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวติดตามกันค่ะว่าวันนี้ฝันจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะตอนนี้ขอสูดอากาศบริสุทธิ์กันนะคะ
เขารามโรมค่ะเป็นภูเขาที่ตั้งอยู่ในอำเภอร่อนพิบูลซึ่งก็เป็นอำเภอที่อยู่ระหว่างอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะกับอำเภอทุ่งสงส่วนความสูงของที่นี่นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 986 เมตรจากระดับน้ำทะเลอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 19-26 องศาเซลเซียสเลยค่ะแล้วก็เป็นอุณหภูมิเนี้ยตลอดทั้งปีด้วยอากาศหนาวที่สุดอยู่ประมาณเดือนธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะคะเขารามโรมเป็นยอดเขาที่สูงนะคะจากระดับน้ำทะเล 986 เมตรมีเทือกเขาที่สลับซับซ้อนทำให้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามสามารถมองเห็นได้ 360 องศาเลยค่ะมีสภาพเป็นป่าดงดิบที่สมบูรณ์มากๆสามารถมองเห็นทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าและที่สำคัญเป็นยอดเขาที่มองเห็นชายทะเลแหลมตะลุมพุกมีพันไม้เฟิร์นล้านปีมหาสดำแล้วก็มีดอกไม้นานาพันธุ์เลยค่ะสัตว์ป่านานาชนิดเต็มไปทั่วพื้นที่และที่นี่ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เราได้เดินชมพันไม้ต่างๆมีน้ำตกด้วยนะคะระยะทางเดินก็ไม่ไกลค่ะประมาณ1กิโลเมตรเดินชมธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่นมากๆเลยค่ะ
จากที่เราชมวิวทะเลหมอกนะคะ ตรงนี้เราจะไปศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขารามโรมค่ะ จุดนี้เขาบอกว่าสามารถเดินได้ทุกเพศทุกวัยนะ เพราะว่าเรื่องของความชันอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ปานกลางนะคะ ระยะทางจริงๆเนี่ย 1.4 กิโลเมตรค่ะ ก็ถ้าเดินก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ชมวิวทิวทัศน์ไปความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามีเฟิร์นที่อายุแบบว่าเป็นล้านปีเลยอะเราจะเจอไดโนเสาร์ข้างล่างปะ ไม่แน่ปะ ตามเข้าไปดูกันค่ะ พี่แชมป์ไดโนเสาร์ เอาพันธุ์ไทโรโนซอรัส นี่ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีป้ายอธิบายว่าเราอยู่ตรงนี้ มาเที่ยวแถวนี้มีอะไรบ้างเขาลูกนั้นลูกนี้อะไรก็ว่าไป 1 2 3 4 5 มา ไปเดินกัน ที่นี่เขาจะทำเป็นทางแบบนี้ให้เราเดินแบบ สบายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เฟิร์นยุคดึกดำบรรพ์มหาสบัน ดำ 5 4 3 เฟิร์นยุคดึกดำบรรพ์มหาสดำเฮ้ยเขาเป็นแบบคว่ำนะ อย่างปกติเราจะเห็นว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นแบบอยู่ข้างบนใช่ปะเนี่ย อันนี้เป็น ใบคว่ำลง ยอดคล้ายๆผักกูดนะ โอ้คือที่เดินเส้นทางธรรมชาติที่นี่เนี่ยค่อนข้างปลอดภัย ก็คือจะมาเดินได้เพราะเขาจะทำทางแบบเนี้ยให้ตลอดทางเลยนะคะ ถึงว่าสิป้ายเขาบอกว่าได้ทุกเพศทุกวัยนะ มาเป็นครอบครัวพาลูกๆอะไรอย่างเงี้ยมาเดินดูแบบศึกษาธรรมชาติแล้วดูเสียงธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าความธรรมชาติความสวยยังไม่หมดนะ มีน้ำตกด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำตกเลยจ้า ตรงนี้คือน้ำตกรามโลมค่ะ เขาบอกว่าเป็นต้นน้ำของแม่น้ำปากพนังเลยนะจ๊ะ แล้วดูนะที่เนี่ยหูยดูดิอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ ลูกเหมือนผลเบอร์รี่เลยอ่ะ กินได้ปะ ตากล้องบอกว่ากินได้ ตากล้องจะลองกินดู มา นี่ดูทาง ตากล้อง ตามดิฉันมา ฟินกับบรรยากาศน้ำตกแบบนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสายศรัทธาห้ามพลาดค่ะ เราจะพาไปที่วัดนะคะ ที่นี่แรงศรัทธาแรงกล้ามากจริงๆ แต่ว่าจะเป็นวัดไหนติดตาม เดี๋ยวขอเล่นน้ำแป๊บนึงค่ะ เพราะว่าคุณแม่มาด้วย เดี๋ยวคุณแม่จะเล่นน้ำ
เดินทางลงมาจากเขารามโรมนะคะ ปักหมุดไปกันต่อที่วัดถ้ำเขาแดงค่ะ อยู่ห่างออกไปจากเขารามโรม 13 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางแค่ 26 นาทีเท่านั้นค่ะ วัดถ้ำเขาแดงตั้งอยู่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความศักดิ์สิทธิ์ มีธรรมชาติสวยงาม แล้วก็เป็นที่ตั้งของพระธาตุเขาแดง ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในพื้นที่ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเยือนด้วยค่ะ ภายในถ้ำวัดเขาแดงมีหินงอกหินย้อยที่สวยงาม มีแสงไฟส่องสว่างทำให้บรรยากาศในถ้ำดูขลังมากๆ นอกจากนี้วิวทิวทัศน์จากบนเขาแดงยังทำให้สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอร่อนพิบูลได้อย่างเต็มตาอีกด้วยค่ะ
พอมาถึงวัดถ้ำเขาแดงนะคะ ก็ต้องมากราบสักการะค่ะ ทวดเขาแดงค่ะ เขานะคะ คนพื้นถิ่นเนี่ยเขามีความเชื่อกันนะคะ เรื่องของการนับถือทวดเขาแดงมาตั้งแต่สมัยรุ่นทวดกันแล้วค่ะ ถ้าในยุคก่อนเนี่ยเวลาของหายนะคะ ก็จะมาบนบานขอให้ได้คืนค่ะ รวมถึงจะสอบข้าราชการหรือว่า ขอให้หายป่วยนะคะ แต่ในยุคปัจจุบันก็จะมีเรื่องของ การทำงานค้าขายอะไรแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะคะ มาถึงที่นี่เราจะพลาดได้ยังไงสายศรัทธา เดี๋ยวเราไปกราบไหว้สักการะทวดเขาแดงกันค่ะ
พรที่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะมาขอที่วัดถ้ำเขาแดงก็คือ 1. ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตการงาน หลายคนมักจะมาขอพรให้การงานราบรื่น มีความก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ 2. โชคลาภและเงินทอง การขอพรเรื่องโชคลาภและความมั่งคั่งทางการเงินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความนิยมโดยเฉพาะผู้ที่ทำธุรกิจหรือค้าขาย 3. สุขภาพและความปลอดภัย พรเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และความปลอดภัยในการเดินทางและชีวิตประจำวัน 4. ความรักและความสัมพันธ์ การขอพรให้ความรักสมหวังมีความสุขในความสัมพันธ์ หรือพบเจอคู่ครองที่ดี 5. การเรียนและการสอบ นักเรียนนักศึกษามักจะขอพรในการเรียนให้สำเร็จรุ่ล่วง สอบผ่านและก็ประสบความสำเร็จในการศึกษา 6. ความสงบสุขและความสุขในครอบครัว การขอพรให้ครอบครัวมีความสงบสุข ปราศจากปัญหาและก็มีความสุขร่วมกันค่ะ
ที่นี่นะคะฝันบอกเลยว่าสายศรัทธาห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระพุทธรูปทางด้านหลังเนี่ยอายุเป็นพันพันปีเลยค่ะ ยังไงนะคะฝันขอปักหมุดให้วัดถ้ำเขาแดงเป็นสถานที่ต้องห้ามพลาดนครศรีธรรมราชนะคะ ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันค่ะ บอกเลยว่านครศรีธรรมราชของอร่อยเยอะมากๆ ไปค่ะ
สนับสนุนการท่องเที่ยวโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช